ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ ก็เปลี่ยนสถานที่เนาะ หรือว่าเปลี่ยนมุมในการทำคลิปนะครับ ก็ขออภัยเนาะ บางทีก็อาจจะแสงไม่พอเนาะ ก็ต้องปรับปรุงกันอีกนิดนึงนะครับ ก็เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเนี่ยก็ฝนตกนะ ในบ้านของลุงนะครับ ฝนตกก็เลยกลัวว่าเสียงเนาะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ลุงก็เลยไม่ได้ทำการวิเคราะห์หวย หลังจากที่ผลหวยออกไปแล้วเนาะ ก็เลยมานั่งทำคลิปตอนดึกๆ เนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 67 นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็มาเข้าอยู่หนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับ ก็คือนอยปกติเนาะ มาเข้าบน 97 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงไม่ดึงมาวางนี่ก็มาอยู่สองคู่นะครับ ก็เป็นล่างนอยเฉพาะกิจเนาะ ก็มาอยู่ 84 แล้วก็ปกติก็มาล่างเหมือนกันนะครับ ก็เป็น 87 นะครับ แต่ที่อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหลักร้อยนะครับ ที่ลุงตั่นให้ไปก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับ ลุงให้ 7 กับ 3 เนาะ ก็มาทั้งสองตัวนะครับ ก็มานอยปกติกับ VIP นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ ท่านที่จัดชุดเพิ่มเติมเนาะ หรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างจากลุงไปนะครับ ก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดวันที่ 23 พฤษภาคม 67 เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชม
มาดู
ตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตันได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 67 ครับผลลัพธ์ที่ได้ ช่องที่ 1 ก็คือ ได้ 1 เนาะ ช่องที่ 2 ได้ 4ช่องที่ 3 ได้ 0แล้วก็ ช่องที่ 4 ได้ 5 เนาะ ก็ จากนั้นก็เอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ 1 เนาะ 1 ก็เป็น 2 ฝั่งนี้เป็น 0 นะครับ แถวที่ 2 4 4 แล้วก็ 5 เนาะ 5 3 นะครับ แล้วก็ แถวที่ 3 เนาะ 0 0 แล้วก็ 1 ฝั่งนี้ก็เป็น 9 แล้วก็แถวที่ 4 5 5 แล้วก็ 6ฝั่งนี้ก็เป็น 4 นะครับ ก็ได้มา ครบทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับ เลขเด่นเลขรองก็ ลุงตันก็จะพิจารณานะครับจากตัวเลขในตาราง ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับซึ่งงวดประจำวันที่ 23 เนาะ23 พฤษภาคมก็ลุงตันให้เด่น 5 เนาะเด่น 5 รอง 6 นะครับ เด่น 5 รอง 1เนาะ พี่น้อง FC ชอบ 5ชอบ 5 รูด 5 ชอบ 1 รูด 1 นะครับ ต่อไปก็ เป็นการวาง ชุด 2 ตัวนะครับโดยลุงตันก็จะใช้ กลุ่มตัวเลขในตารางเนาะจับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่อยู่ในลำดับที่ น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ15เนาะ16 23 30 40 41 42 50 52 แล้วก็59เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้กลุ่มตัวเลข ในตารางนะครับ เป็นตัวเทียบนะครับโดย ลุงตันจะเน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของ จำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็คือประมาณ5คู่นะครับ คู่ที่1เนาะลุงตันมองไปที่ แถวที่1ที่2เนาะแถวที่1ที่2คู่ ตรงกลางเยื้องมาขวาเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือ คู่นี้เลยนะครับ คู่ที่1เลยนะครับก็คือ15เนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4เนาะคู่ขวานะครับ คู่ขวาก็คือคู่นี้เนาะ16นะครับต่อมาก็เป็นแถวที่1ที่2นะครับตรงกลางเยื้องไปขวาเหมือนกัน เนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ42แล้วก็ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4เนาะ คู่ตรงกลาง ลักษณะนี้นะครับก็คือ50นะครับแล้วก็สุดท้าย นี่เป็นแถวที่3ที่4นะครับเป็นคู่ตรงกลางเนาะเยื้องไปซ้าย ลักษณะนี้นะครับก็คือ59 ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้นะครับ หรือว่าวงให้นะครับ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ทุกตัวที่ลุงวางนะครับ ก็มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ หลักร้อยก็สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัวเนาะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยนะครับ ลุ้นสามตัวได้นะครับ ซึ่งในแต่ละงวดนะครับ ลุงตั่นก็จะให้งวดละสองตัวเนาะ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาก็ลุงตั่นให้ 7 กับ 3 เนาะ ก็ปรากฏว่ามาทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้ง 7 ทั้ง 3 นะครับ มานอยปกติครับ กับ VIP เนาะ งวดนี้ก็เหมือนกันเนาะ ลุงตั่นก็จะให้อยู่ที่ 3 กับ 9 เนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจะจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในรอบนี้ก็กลุ่มตัวเลขเนาะ ตัวเลขผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนตัวที่ใกล้เคียงกันก็มีตัวแทรกอยู่เนาะ รอบนี้ก็เลยไม่เห็นลุงจับเบิ้ลไว้ให้เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกงวดหนึ่งเนาะ นานแล้วนะครับ เพราะว่าหลายงวดติดนะครับ ที่ลุงก็ให้เบิ้ลมาตลอดเนาะ งวดนี้ก็เลยไม่มีเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่จับคู่ออกมาแล้ว มีความหลากหลายเนาะ ให้พี่น้องได้ลุ้นกันเนาะ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ